เฮ้ยอยู่เฉยนะไป
เฮ้ยพวกแกจะเอาเงินใช่ไหม
ใช่
ปล่อย สบายปล่อย พ่อ
นี่อยู่เฉยนะ
ปล่อย
นี่
พ่อ
จับตัวมันไว้ นี่โถ่ย
พ่อ ปล่อย
โถ่ยแค่นี้ไม่พอจ่ายดอกเลย
ไปบอกเสี่ยเขาว่าฉันจะรีบหาไปให้
เสี่ยเขาไม่ยอมหรอกเอาตัวไป
เอ้ยอย่า
โอ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วยเฮ้ยเสียงดังโวยวายอะไรกันวะ ทำอะไรอะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอาว่าไปก่อนดีกว่าไป
ไปตามจ่าแดงมาดูเร็วพ่อ พ่อเป็นไงบ้าง พ่อ นี่จ้ะยะ ดีขึ้นไหมจ๊ะ หายใจลึกๆจ้ะพ่อ
ลูกเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรจ้ะ หายใจเข้า
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ